บ่เข้าใจคือกันพี่น้องคะว่าการที่จะเข้ามาคอมเมนต์แค่นี้เข้ามาเพื่อนะคะ เพราะว่าได้มีคอมเมนต์ด้อยค่าของน้องอ๊ะอายสกุณาพรคอมเมนต์หนึ่งพี่น้องคะซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นคอมเมนต์ที่ โอ้โหพี่น้องรับบ่ได้สำหรับการที่ผู้ใหญ่คนหนึ่งจะเข้ามาคอมเมนต์เพื่อจะมาด้อยค่าเด็กคนหนึ่งที่เขาตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ แล้วบอกเลยว่าอ๊ะอายสกุณาพรถึงแม้ว่าตัวน้อง อายุซ้ำนี่พี่น้อง เขาสิค่อนได้อันรักสวยรักงามอีหยังกะแล่นเล่นตากแดดตากฝนอยู่ตามประสาของเด็กน้อยทั่วไปพี่น้องคะเรื่องนี้บอกเลยว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของอ๊ะอายสกุณาพรคือออกมาต่อต้านเป็นอย่างมากพี่น้องบ่มีผู้ใดที่จะรับ ยายคนนี้ได้ดอกพี่น้องคะขนาดยายสิทธิ์เองก็ยังแบบว่าโอ้โหอะไรของเจ้าเนี่ยอีหยังของเจ้าเนี่ย เด็กเขาทำงานเขาอายุแค่นี้นะคะพี่น้องคะ แล้วอ๊ะอายสกุณาพรก็ยังได้ออกมาโพสต์เป็นตาอยากอายเพิ่นคือหยังพี่น้องเป็นตาอยากอายอ๊ะอายคือหยังนี่ว่าน้องออกมาโพสต์แบบนี้น่ะละอายแก่ใจไหมสำหรับยายคนนี้น่ะพี่น้องน้องอ๊ะอายโพสต์บอกว่า ถึงหนูจะตัวดำแต่ใจหนูไม่ดำนะคะเพราะว่าโพสต์ดังกล่าวนะคะได้ออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้องบอกว่า ไม่น่ารักเลยตากแดดตัวก็ดำหน้าก็ดำพี่น้องเบิ่งดู เอาอะไรกับเด็กแต่เรื่องนี้นะคะบอกได้เลยว่า พ่อจ๋าพงศกรยังออกมาโพสต์พี่น้องค่ะพ่อจ๋าบอกว่าว่ากะลูกเศร้าหน้าเนาะดำดำนี่แหละพอชอบจังบอสำอางว่าสั่นพี่น้องอันนี้ก็แมนคว่ำพี่น้องค่ะรอให้น้องเป็นสาวขึ้นก้อนนี้รอให้น้องหลักสวยหลักงามโอ้ยพี่น้องคะอะไรมาคอมเมนต์ว่าเด็กนะคะหลายๆคนเลยพี่น้องคะสำหรับเรื่องนี้นะคะบ่มีคนใดที่สิรับได้ มาด้อยค่าน้อง ถือว่าบ่มีความเป็นผู้ใหญ่เลยอ่ะพี่น้องคะไม่มีความเป็นผู้ใหญ่เลยถึงแม้ว่าโพสต์ คอมเมนต์ของคุณน่ะ คุณจะไม่ได้ว่าอ๊ะอายแต่ว่าเด็กรุ่นเดียวกันกับอ๊ะอายก็ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งเป็นแต่อยากอายเด็กน้อยนะคะการที่สิมาคอมเมนต์ว่ากับเด็กน้อยน่ะเออคนเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราแก่แล้วเราแทนที่ว่าถ้าเราไม่ชอบก็แค่ไม่ดู อะไรเนี่ยเข้ามาแบบนี้อุ้ยข่อยกับศูนย์คือกันเด้พี่น้องลงศูนย์คือกันศูนย์นี่บ่แม่นว่ามาศูนย์เพราะว่าว่ากะอ๊ะอายพี่น้องคะข่อยศูนย์ว่าลาวบ่ฮู้จักภาษา ไปว่ากับเด็กน้อยเฮ็ดหยังแล้วเจ้าของลูกหลานเจ้าของทำได้เหมือนน้องอ๊ะอายหรือยัง ทำหาทำมาหากินได้ซ้ำน้องไปเออแล้วอ๊ะอาย สกุณาพรเนี่ยมีเลือดของพ่อจ๋าเต็มเต็มมีเลือดเลือดของบอสนกพงศกรเต็มเต็มพี่น้องเพราะว่าบอสนกเพิ่นฝึกให้ลูกเข้มแข็ง ฝึกให้อยู่กับท้องไร่ท้องนาฝึกให้อยู่กับทงกับทาพี่น้องสังเกตเบิงวันใดที่มื้อใดที่เพิ่นบ่มีงานแสดงหรือว่าปิดฤดูกาล ไปละพ่อจ๋าส่วนลูกลงทงลงทาตากแดดตาก ฝนหากินปูกินปลากินตำบักหุ่งอยู่ทงผุนพี่น้องนี่คือการฝึกให้ลูกรู้จักช่วยเหลือตัวเองให้ลูกรู้จัก มีความสามารถพี่น้องที่เลี้ยงแบบ ไข่ในหินเลี้ยงแบบโอ้โหลูกบอสนะอย่ามาแตะลูกฉันนะอะไรอย่างนั้นไม่เลยค่ะไปเจอบอสนกพงศกรเพิ่นเลี้ยงลูกแล้วดูอย่างอ๊ะอายเด็กน้อยสิบสองขวบกว่าๆเนี่ย มีความสามารถพิเศษ เฮ็ดได้ทุกแนวเล่นได้ทุกบท แสดงได้ทุกแนว แทนที่เราเป็นผู้ใหญ่จะสนับสนุนเด็กน้อยที่เขามีความพิเศษที่เขามีความสามารถ การร้องการล่ำการแสดงละครการ ทุกอย่าง อ๊ะอาย สกุณาพรได้หมด อุ้ยฉันภาคภูมิใจจะตายในเด็กคนนี้จริงๆพี่น้องคะ มีความรู้สึกว่า ถ้าผู้ใดมาโพสต์แบบนี้แล้วนะคะ ฝั่งที่ ติดตามแล้วก็สนับสนุนแล้วก็รักน้องอ๊ะอายก็ออกมาคอมเมนต์ต่อต้านไม่ผิดพี่น้องคะที่เพิ่นสิออกมาปกป้องศิลปินที่เพิ่นชื่นชอบนะคะอ่าหลายๆคนพี่น้องคะก็บอกว่าลูกหลานอยู่ไสเอาย่ายนี่ไปเก็บด่วนคือมาว่ากับลูกข่อยแนวนี้ว่าซั่นพี่น้องอ่าพ่อพี่บอสก็บอกว่ารักที่สุดเลยลูกอ่าพ่อจ๋าก็บอกว่าลูกสาวหน้าเนาะดำๆนี่แหละพอชอบจังบ่เปลืองจังบ่สำอางว่าซั่นพี่น้องต่อมาก็บอกว่าเขามีสโลแกนนะคะน้องอ๊ะอายดำดีสีไม่ตกอ่าขาวสกปรกคบไม่ได้ แค่คนบนฟ้าท่าน ให้เกิดมามีครบสามสิบสองแถมมีความสามารถมากมายแค่นี้ก็เกินพอแล้วค่ะ คนเก่งคนน่ารัก ที่มีคนเพียงคนหนูมีพ่อพ่อแม่แม่รักเป็นแสนอ่ากระสร้างคนถอมีคนว่าหนูแค่ผู้เดียวเพิ่นว่ามีคนรักหนูเป็นร้อยเป็นแสนนะคะหนูไม่ได้ดำเลยนะลูกตัวจริงหนูผิวใสมากน่ารักมีมารยาทพูดจาไพเราะยิ้มแย้มแจ่มใสหลานสาวป้าน่ารักมากๆไม่เหมือนยายคนนี้เม้น เม้นนี้แก่และไม่มีมารยาทไม่น่ารักเลยยายว่าสั่นพี่น้องแม่นอีหลีค่ะ พูดถึงอ๊ะอายแล้วไม่ได้ยอยายสิทธิ์ไม่ยออ๊ะอายนะยายสิทธิ์พูดตามความจริงน้องน้องเป็นคนผิวแบบเขาเอิ้นผิวสีแทนแล้วน้อง คือน้องยังบ่ทันได้บ่ทันได้รักสวยรักงามพี่น้องเด็กน้อยอายุสิบสองขวบนะแต่จริงๆแล้วน้องมีคนเป็นคนผิวเนียนมากสำหรับอ๊ะอายนะเป็นคนสีผิวสีแทนไม่ได้บอกว่าขาวนะเป็นสีแทนแต่เนียนละเอียดสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรยายสิทธิ์สัมผัสมาแล้วหลายเวทีพี่น้องอ่าเห็นมากับตาแล้วยังมาเว้านะคะพี่น้องคะยายคนนี้แก่ขาดแกขาดยาค่ะลูกให้อภัยแกเถอะว่าซั่นโอ้ยอ๊ะอายสกุณาพรลูกพ่อจ๋าไม่ต้องห่วงค่ะแม่แม่น้องไม่ได้ใส่ใจหรอกเรื่องแค่นี้น้องเก่งอยู่แล้วอ๊ะอายสกุณาพรลูกบอสนกพงศกรเรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บพี่น้องคะเพราะว่าน้องเป็นคนที่ มีความพิเศษในตัวอยู่แล้วพี่น้องมีความมั่นในตัวอยู่แล้วเรื่องแค่นี้ไม่สามารถทำให้อ๊ะอายจิตตกได้นะคะแล้วเรื่องนี้พี่น้องคะแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรกะออกมานะคะออกมาต่อต้านยายคนนี้ยายคนนี้แหละพี่น้องคะเป็นไผกสิต่อต้านตัวมาว่าลูกเข้าเนาะอ่าเด็กเขาทำมาหากินเด็กเขามีความสามารถมีความเก่งมีความหลากหลายในตัวอีหล่าเก่งก็ดออย่าไปสนใจยายคนนี้เออบ่มีผู้ใดไปให้ให้ค่าเล่าดอก หนูตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะเปิดฤดูกาลปีที่หกนะคะช่วยพ่อจ๋าพงศกรนะคะตามที่หนูเคยสัญญาไว้ยายสิทธิ์จำได้เด้ว่า อ๊ะอายสกุณาพรพูดหน้าไลฟ์สดกับพ่อจ๋าบอกว่าอีหลานี่แหละสิพาอีพอหมดหนี้หมดสินสิพาอีพอรวยคำนี้นะคะหนูจงทำให้ได้แล้วก็ตั้งใจอ่าทำหน้าที่บอสน้อยอ๊ะอายนะคะให้ดีที่สุดคนรักหนูคนสนับสนุนหนูมีเป็นแสนเป็นล้านนะคะหนูไม่ต้องไปสนใจเรื่องแค่นี้แค่นี้จิ๊บจิ๊บยิ่งหนูโตไปกว่านี้ดราม่ายิ่งเยอะไปกว่านี้นะคะขอให้หนูเข้มแข็งเข้าไว้สำหรับเรื่องพวกนี้นะคะยังได้แล้วกับเป็นกำลังแรงใจให้อ๊ะอายสกุณาพรนะคะลูกพ่อจ๋าพงศกรจำไว้เลยลูกหนูเป็นลูกบอสนกพงศกรหนูต้องเก่งเหมือนพ่อจ๋าหนูต้องผ่านพ้นทุกอุปสรรคดราม่าไปให้ได้นะคะเป็นกำลังแรงใจให้ค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ